ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่าน อยู่กับช่องนายและในวันนี้นะ ผมมาเล่น minecraft เอาชีวิตรอดแล้วครับ นะ EP 34 แล้ว ไม่ได้เล่นมา 13 วัน นะครับ เอาชีวิตรอดเข้าครั้งสุดท้าย หุย เดี๋ยวนะ อันนี้ปี 2023 ไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ 2023 นี้ เดี๋ยวสิ ไม่ได้เข้านานตั้งแต่ปี 2023 โอ้โห โอ้โห วันที่ 25 ซะด้วย ไหนดูดิ เฮ้ย อันนี้ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่ได้เข้ามาตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้ว วันที่ 5 ด้วย ดูสิ เข้าโลด กดเข้าไป ไหนดูซิ โลดที่เราไม่ได้เล่นมานะนานๆ มันเป็นไง <laughs> ไหนดูหน่อยสิ รอบนี้ผมจะทำ challenge มาด้วย เข้ามาได้แล้ว เข้ามาได้แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย มา เอ้ย ไม่ได้เข้ามาตั้งนาน นี่ <laughs> นี่สิ่งก่อสร้างปี 2023 ก็นี้ นี่ หนูไม่ได้เล่นนานมากเลย โอ้ นี่สิ่งก่อสร้างปี 2023 อีก โอ้ ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ กินเนื้อหน่อย แต่นี่ปี 2024 เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาทำ challenge นะฮะ ทำแท่นเบียร์ค้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาครับ นะ เดี๋ยวผมจะใช้บล็อกเหล็กด้วย ไหนดูสิ เหล็ก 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 ผมใช้รองเท้าทำไปทำ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย ใช้ประมาณ โอ้ เยอะอยู่นะ แล้วในนี้มีอะไร มีอะไรอีก ผมจำได้ว่าเพื่อนอัดคลิป EP ผมจำได้ตอนนั้นเพื่อนอัดคลิป EP 33 เสร็จไป อ้าว เดี๋ยวเก็บ obsidian นี่มาดูสิ เดี๋ยว ขอน ไหนดูสิ นี่คือขอนจีน นี่ เดี๋ยว เบียร์ครอนก่อน ว่าแต่ เบียร์คอนต้น ทำไงเนี่ย ไหนดูสิ ไม่มีเบียร์คอน ด้านนี้ก็ไม่มีอีกเบียร์ครอน เดี๋ยวนะเบียร์คอนอ๋อ ดูในสูตรกดสูตรครับหน่อย เบียร์คอนไหน เบียร์คอน เจอแล้ว โอ้ ต้องไปเตรียมค่าบิทเทอร์มาแล้ว ขอดูหน่อยสิมีหัวกี่หัว เดี๋ยวดูสิ เยอะอยู่นะอุ๊ย เราตัดไปตอนที่ หินที่ทำที่สร้างเสร็จที่หาของมาครบเลยนี่ เดี๋ยวนะ8 อัน นี่ต้องการ6แต่ว่าผมเอา8เฉย เดี๋ยวผมจะมาสร้างแถวนี้เลยแล้วกัน แถวนี้ ถอน3 4 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวลองดูสิ เดี๋ยวลอง ดูสิ โอเค โอเค1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8 9โอเคไม่พอแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาที่กว้างๆหน่อยแล้ว บิน เคยมีติด แค่นี้ นั่นแหละ หาที่กว้างๆหน่อย อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็1 2โอเค เสียนเหล็กขอนแท้ นี่เหล็กแท้ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเสียนเหล็กให้ดี นี่คือเสียนเหล็ก เหล็กแท้100 ประการ แล้วก็แถวตรงนี้ โอเค เอ้ย คุด ก็ นี่นะมันเลเวล1อยู่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม แล้วก็วานนี้ นี่ แล้วก็ วันนี้นะ นี่ เดี๋ยวขอ ใช้ เอา มันต้องใช้ขอนบูชา ใช้เหล็ก มา เอฟเฟกต์นั้น เอฟเฟกต์ เฮ้ย ได้แล้ว เอฟเฟกต์ต่อไป เหล็ก ต่อ มาต่อเลย เอา ไม่พอต้องไปเติม เดี๋ยวนะ เติมก่อน จึ๊บ ถึงบ้านแล้วต้องไป เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยว ไหนลองดูสิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้เจอแล้ว เลด หนึ่งบอส หนึ่งสเตต ต้องใช้เยอะกว่าที่คิดเลย นะต้องใช้เยอะกว่าที่คิด ไหนดูสิ บินฮึบ ฮึบ ว้าว เดี๋ยวหาอาหารก่อน ต้นรอนบินแล้ว ฮึบฮึบบินฮึบฮึบเอ้ยฮึบ ฮึบ แล้วก็ เอาบอสเลดมา ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยกี่อันแล้วกี่อันแล้ว เฮ้ยได้4อันแล้วไหนขอเอา ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ นี่ ได้ยันได้ยัน อันที่สอง ได้แล้ว นอกจากขุดเร็วขอ เอานี่ ขุดเร็วได้ยัน ได้แล้วเฮ้ยไหนลองดูสิ เร็วสอนหมด นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ ต่อไปครบยังเนี่ย ขาดอันนี้ ต่อ ไป ไหนลองดูซิ ได้หมดยัง เอาเอฟเฟกต์นี้ นะ เอฟเฟกต์นี้ นอกจากเอาอันนี้มาแล้วเอาของวิ่งเร็วหน่อย ขอเอฟเฟกต์นี่ damage แลน นี่ดาบ นี่ ต่อไปคือเอฟเฟกต์หัวใจอ่ะ เอฟเฟกต์นี่ regen ไหนลองดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้น ไหนลองผมจะไปสู้กับ iron golem นี่ตอนเริ่มแรกนะ iron golem มันเก่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมขอ วิ่งเข้าใส่ เฮ้ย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  จัดการง่ายขึ้น เป็นไงล่ะโอ้โห จัดการไหนเหรอเข้าไป วิ่งเลยชิบฮึบฮึบฮึบ วิ่งเอ้ยเข้าใส่ โอ้โห เดี๋ยวเราดูสิเร็วขึ้นมาก เดี๋ยวนี่มันขุดเร็วใช่ไหม ผมจะรอเอาพวกมา เร็วจะจัด ไหนลองดูดิ ไอ้ นะ นี่ขุดลึกเข้าไปหน่อยขุดลึก นี่ได้ achievement เพียบเลยเฮ้ยเอฟเฟกต์ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ยิ่งลึกเอฟเฟกต์ยิ่งหมดแล้ว ถึง bedrock แล้ว ได้เวลาต่อบอสขึ้นไป โอ้โห เดี๋ยวเอาหิน deepslate ขึ้นไปหน่อย ได้โอเค ในตอนที่เอาไฟมา อ๋อ ห้าดวนมันไปช่วยเลย วานผิดวานผิด เออมืด เออ เราดูดิเฮ้ยมีทอนด้วย แร่ทอนแล้วก็ redstone เดี๋ยวขอแร่ทอนหน่อย เย้ทอน redstone ไม่เอาขอขุดไฟมาหน่อย มีแค่นี้ขอขึ้นไปก่อน ถ้ามันมีแค่นี้ขอขึ้นไป ต่อหิน ฮึบ เฮ้ยเจ๊จ้ะเหลือเหมือน ลาวามีอะไรไหม ลองดูสิ ลาวามีอะไรไหม ผมอยากรู้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ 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 โอเค เหลือ ไฟ เอา